โอเคครับ ต่อจากวิดีโอเมื่อกี้นะ เพราะว่าวิดีโอเมื่อกี้มันยาวมาก มันประมาณไม่ยาวหรอกก็ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นวิดีโอ mission นี้ต่อก็คือมันก็จะนานนะ ก็เลยมาเราข้ามเมืองมาแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราข้ามเมืองมาอยู่ที่ San Mateo San Mateo แล้วกันนะ ไอ้ weapon case เหรอ จะเอาอย่าพึ่งเลย ไปเอาที่อื่นนี่แม่ weapon case เลยพวกเนี้ย คือเรามาตรงนี้ก่อน เรามา San Mateo ก่อนนะครับ เรามาเล่น Intel เรามาหา เรามา Intel ที่นี่แล้วกัน San Mateo โอเคไหมอ่ะสามกิโล San Mateo นะครับ อีกประมาณสองกิโลอ่ะหนึ่งจุดห้ากิโลนะครับ นิดเดียว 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 อีกนิดเดียว เราไปขโมย intel ที่นี่ อุ้ย นั่นไง นี่ มันอยู่ตรงนี้นี่ อ่า เรามาขโมย intel ที่นี่กันนะครับ อืม ลงมา เดี๋ยวไปทางนี้ ไปทางเท้าแล้วกันทางนี้ สองร้อยกว่า อ่ะ โอเค ลงเฮลิคอปเตอร์ที่มันจะพังนะ แล้วก็ มา มีใครอีก
I got a target carrying submachine guns. Got a tango.
We're cool, we're cool.
I got a third target.
อ่ะ
Roger, let me get in position.
ได้ยัง
Roger, find a good position. Roger, target acquired. Roger that, target marked. I'm opening fire on these shitheads.
อ่าเรียบร้อย หมดไปหนึ่ง สองตัว
We done? Shit, I kinda got all excited there.
ได้แล้วครับ
We've got enemy activity nearby.
อ่ะ เอาโดรนขึ้นก่อน เอาโดรนขึ้นไป เอ้ย เอาโดรนขึ้นไปดูก่อนว่า
You're gonna get made. Hang back.
The drone is up.
ว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมนะครับ หนึ่งสองสาม
Marking a captain. I see a second target. I got a third.
แค่นี้เหรอ ไม่น่าเยอะมั้งโอเค สี่แค่นี้แหละ โอเค ไม่เยอะ ไม่เยอะ อ่ะ นี่ด้วยอ่ะ
We're good. We're good. Poke the hornet's nest.
อ่ะ เรียบร้อยครับ ไหน มีไหน มาเหรอ ไม่มีใช่ไหม
Hey, I found a Santa Blanca medal. This will make a nice souvenir.
น่าเจอ เจอของดีครับ แล้วก็ Intel
Looks like the cartel's keeping high-value prisoners at a place called La Cárcel del Pueblo.
น่า แล้วก็อะไรอีก
Got something else.
These prisoners are important enough.
Document
They might know something about the people who disappeared.
อ่า New Mission La Caldebello อ้าว ชิบหายละ
Gage, get down.
โอ้โห มึงนี่ แล้วมึงไม่ช่วยกูเลยนะ อีพวกนี้นะ ตายยากจัง อ่ะ ยังไม่รู้อีกเหรอว่าใครตรงนี้ ยังไม่รู้อีกเหรอ โอเค ไปเล่น mission กันต่อไหม หรือว่าจะไปเอา Intel ต่อ ไปเอา Intel ต่อก็ได้อะ เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน เมื่อกี้เห็นเฮลิคอปเตอร์อยู่ เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ได้อะมีป่าวะ กลัวแม่งใช้ไม่ได้อะเดี๋ยว
That supply plane looks fueled up and ready to fly. Let's grab it and give it to the rebels.
อ่ะ อ้าว ใครมาอีกอะ อ่า
That's it, we're clear.
อ่ะ หรือว่านี่เราไป เราขโมย เออ ก็ดี เราขโมยของได้ด้วย เราได้ side mission เพิ่มด้วย อ่ะ เอ้ย track supply ไม่ได้วะ โอเค track supply แล้ว
These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels.
เราได้ เราได้ mission เพิ่ม เราได้ของเพิ่มด้วย ไหน อะไรตรงนี้ โอ้โห
Sí, sí.
เก็บให้ ครบ
I delivered those borregas to El Pozolero. He's got the ingredients for his stew.
ไป
I gotta say, that fucking guy. You remember that old T V show when the old pendejo played the eight-year-old kid?
อ่า
Shit, yeah. The guy with the ear flaps.
เอาเลย ครับ
All right, good to go.
Eso, eso, eso. Papa loved that fucking show. El Pozolero is like an evil version of that guy.
อ่า โอ้ โห
And not funny.
ไป
He creeps you out, way.
เราจะได้
Unless you wanna do his job. Fuck that shit. I'm just saying, I'm using his delivery service next time. I'm not talking to that cabron ever again.
คือเราได้
I'll catch you later.
เราได้ intel มาสอง สามอย่างแล้วทำไมเรายังไม่รู้อีกวะว่า
Bye, Cuevito.
ว่าหัวหน้าของเมืองนี้คือใคร แปลกจัง ไม่เป็นไร ลองดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ มันต้องรู้สิ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลงตรงนี้ก็ได้อ่า ลงเบรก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  วิววิว ไอ้ตกตกตกนั่นไงเป็นเรื่องเลยโถเอ้ย mission fail เฉยเลย แม่ง เนี่ยไอ้ landing ของ plane นี่มันมีปัญหาจังนะเนี่ย เอ้ย plane landing นี่มีปัญหาเยอะบอกเลย สร้างปัญหาให้เราเยอะ ไปไปเราเอา intel ก่อนไปไม่เป็นไรหรอก ของ ไม่ได้ก็ช่างแม่งไป ไปลงไป ลงไปขโมย intel กันก่อนไป อ่ะ ไปประตูหน้าไม่ได้แน่นอน โอ้โหมี sniper ตัวเบ้อเริ่มอยู่ อ้าวเออ อึบอึบอึบ
They've seen us.
อ้าวชิบหายละ แม่งเอ้ยมาเอา intel นิดเดียวเป็นเรื่องเลย แม่งเอ้ย ไม่เป็นไร mission นี้ไปเอา intel ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยว mission เอ่อวิดีโอนี้ไปเอา intel ให้หมดก่อนไม่เป็นไรช่างแม่ง จะไปไหนเนี่ยฮะ
Chopper, down, down.
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
Opening fire.
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปแดกไป เอาเอาระเบิดไปแดก เลยไป
Helo's down.
โอ้ย ใครใครใครยิงกู แม่งเอ้ย อ้าวยังไงอีกไปเอา document เนี่ย แม่งเอ้ย
Supply chopper. Let's hijack it and bring it to the rebels.
โอเค side mission นี่
I'm sure they'll make good use of it.
ยังไงยังไงยังไงมันจะยังไง มันจะยังไงเนี่ย มันจะยังไง มันจะยังไงครับ fall back ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนะอยู่ในตึกนี้ แต่เราจะเข้าไปในตึกนี้ เข้าไปก่อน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 
Take cover!
นี่นะ อ่าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน อ่ะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน Intel อยู่ข้างบนใช่ไหม Track supply ก่อน แล้วก็หา Intel เราขยันหา Intel ก่อนแป๊บหนึ่งอืมอ่ะ เราขยันหา Intel ก่อนแป๊บนึง นี่ Intel อยู่นี่ครับ เรียบร้อย ได้อีกหนึ่ง Intel
According to this, a journalist named Lupe Vera has been investigating the disappearances in San Mateo.
อ่ะ
She's caused enough trouble that the cartel's gonna make her disappear next. We've got her twenty.
เอาแล้ว
Let's get to her before the Sicarios do.
เราติดอยู่ตรงนี้
Spotted one with submachine guns.
อ่ะ ตาย มีอีกไหม โอ้ย มันยิงยากเลยตรงเนี้ย มี Intel อะไรตรงนี้ Investigate อ่า โอเค ไป ไม่เอา skill point นิดนึง Intel มี Intel เพิ่มใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับ โอ้โห มีของเพียบเลยอะ ไม่หยิบเนี่ย ไหนอะ ใครวะ อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าว แหม มันจะขึ้นมาไม่บอกกล่าวกันเลยนะโอ้ย เป็นเรื่องเป็นราว อือหือ สุดๆอ่ะ สุดๆเลย แม่งเอ้ย อยู่ไหนกัน ไปที่อื่นก่อนไป มาแฮกคอมพิวเตอร์ก่อน อ่ะ อ้าว ใครมาอีก แม่งเอ้ย Weapons cache หมดหรือยัง เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ อ่ะ หมดละ ไป เนี่ย เขาไปเอา
Nice.
แง่ ไหนมีใครมาอีก มีอีกไหม หมดแล้วใช่ปะ หมดแล้ว อ่ะ ไปเริ่ม mission เลยดีไหมอ่ะ สิบเอ็ด อ่ะ โอเค ไปเริ่ม mission
Rosario Village has been turned into a cartel prison camp.
อืม
Search the warden's office for intel on the prisoners who've been held there. It might give us a lead on the disappearances.
โอเค ไป เดี๋ยวขี่มอไซค์ก่อน เดี๋ยวขี่มอไซค์ไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร ใช่ไหม
Oh shit, here they come.
เดี๋ยวต้องขี่มอไซค์ก่อนแป๊บนึง อ่ะไป
Let's roll.
ไม่ต้องสนใจแล้วละขี่ไปเลย ขี่ไปเลยครับ กูจะออกยังไงเนี่ยโอ้โห
Clear on my side.
มันออกไม่ได้เหรอ ชิบหายแล้วกูจะออกยังไงเนี่ยอ๋อออกนี่เหรอ อ่ะ ออกได้ออกได้ออกได้ โอเคออกได้แล้วครับ ไป
Look alive, we got company.
ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วตอนนี้ไปอย่างเดียวเลยครับตรงดิ่งไปเลย ตรงดิ่งไปเลย ไปทางนู้นอย่างเดียวเลยสามร้อยกว่าเมตร โอเค Locate the warden's office ไป
I'll be damned. The cartel just put up a wall and turned the whole village into a prison.
What's the play?
Same as before. Get inside, find the warden's office, search it for intel on the missing people. There have to be answers behind those walls.
อ่ะ
Let's move.
ไป มีไหมมี
Deploying drone.
มัน jam signal ไว้ เปล่า
Got some light panels here.
อ๋อมีมีตัว มีตัว
Heads up, we got a turret.
อ่ะ โอเค locate the warden's computer ไม่ต้องอันนี้ไม่มี stealth ก็ดีแล้ว
And baby makes three.
เยอะอยู่ โอ้ยคนเยอะอยู่นะ
Watch out, place is rigged with an alarm.
Marking a hostile. It's close to some locals.
เยอะอยู่นะ
We got some light panels here.
Great. Mortars. We got a tango with multiple civilians around.
เจ็ดเค โอ้โหเพียบเลยอ่ะ อ่ะโอเค แค่นี้ก็เพียงพอเอาจริงๆ แค่นี้ก็พอสำหรับ การบุกเข้าไปมันไม่ง่ายนะ ขึ้นไปก่อน อ่ะใครใครเจอกู มีใครใช่ปะ
We got civilians dangerously close. Check your targets before you shoot.
ครับเข้าใจแล้ว
Looks like they're feeling close.
อียา อ้าว
I'm shooting these fuckers.
เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เอาละตายหาละ แม่งเอ้ยเสือ sniper โอ้โหมีระเบิดด้วย มี mortar ด้วย โอ้กูจะไปยังไงเนี่ย ไปไม่ถูกเลย ไปไป ไปยังไงต่อ โอ้โห แม่งเอ้ย
Chopper, hit the dirt.
รู้แล้ว รู้แล้วว่ามี chopper รู้แล้ว
That makes five.
Got that fucking needle.
อ่ะ ยังไงต่อครับ โห ไอเชี่ย sniper
They're coming this way.
คือ Warden อยู่ไหน อือแม่งเอ้ย อ่ะ อยู่ไหนกัน อ่ะ ยังไงอีก อ่ะไง
Ah shit, we've been spotted.
อ่ะ ไหนอีก ไหนอีก ไหน อ้าว มาอีก มีอีกไหม มีอีกไหม ตรงนี้หมดละ
It's getting quiet over there. They must think we left.
ตรงนี้หมดแล้ว ที่อื่นล่ะ ชิบหายแล้ว อืม ยังไงอีกครับ มีอีกไหม นู่นเหรอ
Heads up, we got a turret.
ตายจบหนึ่ง อ่ะ ไงอีก ข้างบนอีกเหรอ อ่ะ โอเค ค่อยๆยิงไป มีใครอีก มีอีกไหม เอาละ มีมา มีมาครับ มีมา ไหน ไหน อยู่ไหนกัน อืม ไหนวะ นู่นไง อืม ยิง ตาย หมดไหมหมดไหมหมดไหม หมดครับ ไปอีกไหนอีกมีไหนอีกมีตรงไหนอีก
Grenade!
มีตรงไหนอีก ข้างบนเหรอ อ่ะขึ้นมาข้างบน ไปขึ้นมาข้างบนกัน อ่า ตรงไหนอีกไหม อ่ะโอเค
Got the route of a cartel supply chopper here. Should make it easy to intercept and reroute it towards the rebels. Let's get to it.
อ่ะ
Those are all disabled. Reinforcements won't be flying in.
โอเค มีอีกไหมอ่ะ
We got a P C over here. If there's a record of the prison's inmates, it's here.
ใช่แล้ว
No time to be choosy. Download every document. Download started. Stay alert, people.
เรียบร้อย
Download complete.
เสร็จแล้ว ครับ
Exfil and get the data to Bowman.
ซานมาติ โอ
Hopefully there's something here we can use.
San Mateo เสร็จแล้วเราจะไปฆ่าใครตอนนี้มันอยู่ไหนกันไอตัว ไอตัวร้ายอยู่ไหน อ่ะ อยากฆ่าตัวร้ายอ่ะ อ่ะ อ่ะ อยู่ไหนกันนะ
We got more tangos coming in.
มันยังอยู่แถวนี้แหละ ขึ้นไปข้างบนไปดู คือเรา มัน มัน มันเป็นไม่ใช่ด่านที่เล็กอะนะ มันเป็นด่านใหญ่อะ อ่ะ ตายแล้วหนึ่ง นี่คือกูขึ้นมาทั้ง อ่า โอเค เอาไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ตายไหม ตายไหม ไม่ตายก็ จัดสิครับ หมดไหม อ่ะ ลง ลงได้ไหม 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 อ่ะ ลง อ่ะ นะ เลย หมดไหม หมดไหมอ่ะ
Shitballs.
ชิดบอกอะไรแล้ว อ้าวใครยิงกูอีกอะ นู่นเหรอ ตาย อ่าตรงนั้นอีกใช่ไหม ไหน นี่ไหม หมด อ่า หมดหรือยัง อืม อย่างมันอะไหนวะ นั่นใช่ไหม อ่ะ หมดหรือยัง ยัง ใครยิงจากข้างบนอีกวะ อ่ะ โอเค หมดไหม ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด อ่ะ อยู่โน่นเหรอ
Marking target.
อ่ะมีมาอีกไหม
Watch the back.
เอาไง เอาไงเฮีย เฮียอยากออกมาตายไหมเฮีย หมดแล้วครับ อีกนิดนึง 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 อีกตัวสองตัว นั่นไง นั่นไง
Target spotted.
หมดแล้วสิ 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 นี่สิ อย่างนี้สิเขาเรียกว่า mission จบของแท้ จบจริงครับผม ได้แล้วทุกอย่างเรียบร้อย โอเค ปิดวิดีโอได้แล้ว thank you หลายๆครับ หมดทุกอย่างเลยตอนนี้ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว เดี๋ยวจะไป mission ต่อไปกันแล้วกันตรงนี้ อ่า โอเค อีกเยอะ อีกเยอะ แป๊บนึง นี่ อีกหนึ่งสอง อืม มีอีก มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่เยอะครับตอนนี้ ตรงนี้นะ ยังไม่รู้เลยว่าใครเนี่ย ตรงเนี้ย San Mateo เนี่ย โอเค ปิดก่อน แค่นี้แหละ